ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบัน60,000 กว่า
ชื่อนางลำดวนบุญเวินสกุลเดิมศรีลาห้อย
สอนศิษย์ให้ฮู้ การศึกษาหลังจบปริญญา
เกิดเมื่อวันที่ 3 เดือนธันวาคม
จากวิไล ครู
พุทธศักราช 2503 ที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม
ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครู รุ่นเก่า
เมื่อพ.ศ.
รุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู
2509 พ่อแม่พาย้ายถิ่นฐานมาที่จังหวัด
้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้าน
หนองบัวลำพู แล้วก็ เรียน เข้าเรียนหนังสือชั้นป.1 ถึงชั้นป.7
ซื่อๆ ได้ บ่
ที่โรงเรียนบ้านเก่ากอย
นอชีวิตครู ไว้กะสี
กุดกระสู้อำเภอ
ลาละเดอคำว่าที
นากลาง จังหวัด
เชออาจารย์แฟนทุกกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได
หนองบัวลำพู แล้วก็ จบ มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง มัธยมศึกษาปี้ที่
ดี
5 ที่โรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์
เป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี
อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
ครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียที
แล้วก็ ไป ศึกษาต่อที่วิทยาลัยครูเลย
ภูมิใจอีหลี ที่มาเป็น
ใน ระดับปกศ.สูง หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง บรรจุเมื่อ วันที่ 3 พฤษภาคม 2525 เริ่มบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครู2ระดับ 2 ที่โรงเรียนบ้านนาต้อง ในอัตราเงินเดือน 2,205 บาท รวมกับเงินค่าครองชีพอีก 200 เป็น 2,405 บาท ไม่เคยเขียนย้ายไปโรงเรียนอื่นเลย จนเกษียณอายุราชการในตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ 39 ปี 4 เดือน 27 วัน
เสียทีภูมิ
ทำไมถึงมาเป็นตัดสินใจมาเป็นครูเหรอก็ ตอนเด็กๆก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอก ก็เรียนไปเรื่อยๆ คงจะมีโอกาสมั้งเพราะว่า สมัยนั้นก็คนที่อยู่ใกล้ๆก็มีแต่ครู แบบอย่างก็เห็นแต่ครูกับพยาบาลกับหมออะไรอย่างเงี้ย ที่จริงแล้ว ปู่ย่าตายายพ่อแม่ก็ญาติพี่น้องก็อยากจะให้ไปเรียนพยาบาล <laughs> แต่ตัวเอง ก็คงจะ พรหมลิขิตมันสร้างไว้แบบนั้นเนาะถ้าเราไม่เรียน เราก็คงอาชีพก็คงจะทำไร่ทำนาแน่นอน พอเรียนจบวิทยาลัยครูแล้วก็ ประกาศสอบบรรจุก็เลยมาสอบบรรจุแล้วก็สอบได้ ลำดับที่หนึ่ง ก็เลยได้มา โรงเรียนบ้านนาต้องก็คงจะเป็น บุญวาสนา เนาะที่ ชักจูงมาแล้วก็มาได้ คู่ครองได้ครอบครัวได้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่บ้านนาต้องที่โรงเรียนบ้านนาต้องนี่แหละ
60,000 กว่าสอนศิษย์ให้ฮู้การศึกษาหลัง
เรื่องที่จะเล่าความในใจ ที่จำไม่ลืมจนเท่าถึงทุกวันนี้จะให้ชื่อว่า เสียลุงครูโหน่งคือมีอยู่วันหนึ่งคณะครูนี่แหละทั้งโรงเรียนนี่แหละพานักเรียนไปแข่งกีฬาที่กลุ่ม วันนั้นขากลับ ประมาณสัก 16 นาฬิกาก็ เลิกกลับบ้านพานักเรียนกลับบ้านโดยรถคุณครูสมานก็บรรทุกนักเรียนเต็มคันรถ พอมาถึงที่บ้านภูเงิน รถคุณครูสมานก็เลยไปเฉี่ยวเอารถจักรยานของเด็กบ้านภูเงินเข้า ทีนี้ก็เลยรีบเอานักเรียนมาส่ง เอานักกีฬามาส่ง แล้วก็รีบกลับไปแล้วก็พาเขาไปหาหมอนะที่บ้านนอนเสียดนี่แหละ ทีนี้ ก็เลยเราก็เลยไปกับคุณครูสมานส่วนคุณครูที่เหลือก็นำนักเรียนกลับมาบ้านแล้วก็มาทำกับข้าว เย็นรอคณะ ทีนี้พอเราพานักเรียนไปหาพาเด็กที่บาดเจ็บไปหาหมอ กลับมาก็ไปส่งเขาแล้วก็กลับมาที่บ้าน คณะครู เขาก็ พากันกินข้าว กำลังจะอิ่มแล้วเราก็มาถึงพอดีกับคุณครูสมานเขาก็บอกว่า พี่มากินข้าวเราก็เหนื่อยเราก็ไปทั้งวันเนาะกลับมาก็หิวข้าวกินกับอะไรแล้วก็บอกว่าทำอะไรพวกผมอบเป็ดคุณครูหน่งคุณครูบรรลือบอกว่าพวกผมอบเป็ด เป็ดพวกผมทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้พวกผมไม่ได้กิน เอาไว้ในตู้เย็นคุณครู สมานบ้านคุณครูสมานที่อยู่บ้านพักเนี่ย มีคุณครูบรรลือคุณครูเจริญสมัยนั้นคุณครูอภิศักดิ์ แล้วก็คุณครู เบญจพลนี่แหละมั้ง ทีนี้เขาก็บอกว่าพวก กินกินกินทีนี้เขาก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างเด็กที่ คนเจ็บนะเป็นยังไงบ้างเราก็เล่าเรื่องให้เขาฟังด้วยแล้วก็เพราะความเหนื่อยแล้วก็หิวแล้วก็มันก็เวลามันก็ดึกมันก็ค่ำแล้วเนาะแล้วก็กิน ทั้งกินก็ปรากฏว่าทั้งเหล้าทั้งกินแล้วก็มีคน หยิบอันนี้พี่ปีกอันนี้พี่ซี่โครงแล้วก็กินไปคุยกันพูดไปด้วย แล้วก็ไม่ได้สังเกตว่าลักษณะอาการแต่ละคนเขาเป็นยังไงแล้วก็เล่าเรื่องเด็กที่ได้รับบาดเจ็บนะ อุบัติเหตุนะให้เขาฟัง ทีนี้พอเล่าจบแล้วก็กิน มันอิ่มพอดีเราก็ไม่รู้สึกว่ามันอร่อยหรือมันอร่อยมันมีรสชาติยังไงหรืออร่อยหรือไม่อร่อย ก็ไม่ได้ใส่ใจตรงนี้คือเรา เพียงแต่ว่าให้ อิ่มท้องแล้วก็จะกลับไปนอนแล้วพอกินอิ่ม มันก็เหลืออีกเป็นครึ่งกะละมังนะที่นี่เราก็บอกว่า มีใครกินอีกไหมเขาก็บอกว่าพี่เอาไปเลยเอาไปเลยเพราะผมอิ่มหมดแล้วถ้าไม่มีใครกินจะเอาไปให้ลูกเพราะว่าลูกก็ ยังเด็กอยู่ มากลับมาจากโรงเรียนแม่ก็ไม่อยู่เนาะก็ไม่มีใครทำกับข้าวให้กิน ที่เราก็กินอิ่มแล้วเราก็ เขาถือกะละมังกลับบ้านไปตั้งไว้ไปถึงบ้านก็ไปตั้งไว้บนโต๊ะก็บอกว่าเอ้า เด็กๆรู้สึกว่าจะเป็น บิวกับเบิร์ดนี่แหละมากินข้าวก็บอกว่ามากินข้าว นี่อบเป็ดเนี่ยมากินข้าว แม่เอามาจากโรงเรียนมากิน พูด สองครั้งที่หนึ่งเขาก็เฉย ครั้งที่สองเขาก็เฉย ครั้งที่สามก็พูดอีกเอ้าก็เราก็โมโหเนาะเรียกลูกมากินข้าวเขาก็ไม่สนใจทีนี้เอ้าแล้วจะกินหรือไม่กินก็เลยบอกอย่างนี้นะ แม่ พ่อเขาก็เลย คุณครูสุรพลเนี่ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยอีนายอันนี้เจ้าสิเอิ้นเขาไปกินอีหยังมันหมาคักๆอกหมาคักๆเนี่ยนะ <laughs> พอเราได้ยินคำนี้ <laughs> ไม่รู้คิดยังไงในสมองนี่คิดอะไรออกบอกไม่ถูกอ้วกออกอย่างเดียววิ่งออกมาจากบ้านแล้วก็อ้วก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 ทั้งร้องทั้ง โวยวายวิ่งออกมาหน้าบ้านแล้วก็วิ่งมาถนน กะว่าจะ มา ไม่รู้จะมาจัดการคุณครูบรรลือกับคุณครูเจริญนี่แหละอยู่บ้านพักหอบ้านพักครูหลังนี้ <laughs> พอวิ่งมาถึงบ้านพักก็หมดพอดีในท้องในไส้ พอมาถึงประตูหน้าต่างปิดสนิทเลย <laughs> ทำอะไรเขาไม่ได้ก็เลยหมดฤทธิ์แล้วก็กลับบ้าน ก็ ให้ชื่อเรื่องนี้ว่า เสียรู้ครูบรรลือก็แล้วกัน
ที่มาเป็น ครู
อาชีพรับราชการถึงแม้ว่าเราจะเงินเดือนน้อยแต่ก็ได้ทุกเดือนได้ตลอดไปตลอดชีวิต แล้วก็ เปรียบเสมือนน้ำซึมบ่อทราย เพราะฉะนั้นเราควรจะ ทำงานอย่างเต็มที่อย่างคุ้มค่า แล้วก็เสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทำตัวให้เป็นคนมี3คุณ 1. คุณภาพ 2. คุณธรรม 3. คุณประโยชน์ ขอฝากไว้ ตลอดระยะเวลา 39 ปี ที่รับราชการมาถามว่าเหนื่อยไหม เบื่อไหม บางครั้งก็เหนื่อยบางครั้งก็เบื่อเหมือนกันแต่พอเราเห็นหน้าลูกศิษย์เห็นหน้าเด็กๆแล้วเราก็เกิด ความ ห่วง ตอนเด็กๆป.1 ป.2 ก็กลัวเขาจะอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้ ห่วง พอมาเรียนสูงๆขึ้นไปก็กลัวว่าเขาจะ เรียนไม่จบ คืออยากให้เขา เรียนสูงๆแล้วก็จบสูงๆจะได้ ทำงานมีอาชีพการงานที่ดีตอนนี้ ลูกศิษย์หลายรุ่น เห็นเขาประสบความสำเร็จ บางคนก็รับราชการเป็นครู เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นตำรวจ เป็นทหารหรือคนที่ ไม่ได้รับราชการ ก็ประกอบอาชีพที่ดี ซื่อสัตย์สุจริต ทำมาค้าขายเลี้ยงครอบครัวเราก็มีความภูมิใจ ที่เห็นลูกศิษย์ลูกหา หลายรุ่นประสบผลสำเร็จ สิ่งที่ได้รับจากโรงเรียนบ้านนาต้องตลอดระยะเวลาที่มาอยู่โรงเรียนบ้านนาต้องได้รับความสุขความอบอุ่นความร่วมมือจากคณะครูและก็ จาก เพื่อนร่วมงานจากเด็กนักเรียนจากผู้นำชุมชนจากชุมชนทุกฝ่ายด้วยดีตลอดมา
สอนศิษย์ให้ การศึกษาหลังจบปริญญา
ท้ายที่สุดนี้ ก็อยากฝากความในใจ
จากวิไล ครู
ไว้ กับคณะครูทุกคน
จรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการ
ให้ทำหน้าที่อย่างจริงใจ และเต็มใจ
เป็นครูรุ่นเก่า
อดทนเสียสละ
รุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู
แล้วเราก็จะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง ฝากทุกคน
สิ้นเดือนกันยา
ให้รักโรงเรียน เหมือนกับ
ต้องโบกมือลาจากอาช
รักบ้านของตัวเอง และก็
ี พครูอยู่บ้านซื่อๆได้
ให้มีความสุข
บ่
ความเจริญ
นอชีวิตครู
ทุกๆคนตลอดไปขอบคุณค่ะ
ไว้เกษียณ ลาละเดอคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู